สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทางช่องสวนสลิลทิพย์อยู่นะครับเนาะ และก็สวัสดีเพื่อนชาวอยู่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักเกษตรทุกท่านครับผม คลิปนี้มาชิวๆอยู่สวนครับผม <laughs> วันนี้วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทางในบ้านก็เจ้ามวนฮึบๆอยู่ เปิดเพลงกันบึมบั่มบึมบั่มแต่ว่าความสุขของข่อยอยู่นี่ อยู่น้ำหัวน้ำสวนอยู่น้ำต้นไม้ข่อย เบิดแล้ว เบิดเวลาสำหรับปาร์ตี้แล้วครับพี่น้อง <laughs> ไปปาร์ตี้มาแล้วสองปีแล้ว บ่ได้เฮ็ดหยังสองปีโคตรเซ็งครับผม เดี๋ยวกลับมาบ้านแล้วเบาแล้วครับปาร์ตี้ทำงานอยู่ไร่อยู่สวนปลูกต้นหมอกต้นไม้ มาสางกิ่งงาไม้ครับผมหลายๆต้น ที่ผมบ่ทันได้เฮ็ดครับผมหลายต้นอยู่ ต้องใช้เวลาโดนเติบอยู่แล้วพี่น้อง เพราะว่าสวนก็ใหญ่เติบครับผม ตั้งแต่ต้นยางนาก็เป็นร้อยแล้วพี่น้องเป็นร้อยต้นแล้วบ่ทันได้สางกิ่งมันอยู่ หลังปีใหม่ยังค่อยสิเริ่มเฮ็ด <laughs> หลังปีใหม่ยังค่อยสิเริ่มสางกิ่งครับผม แต่ว่าก็มีสางไปแน่ในเอ่อ หม่องฟังที่เฮ็ดโคกหนองนา สางต้นไอ้นี่ล่ะต้นกฐินเทพานี่แหละครับมันหลายต้นอยู่ผมผมก็สางกิ่งไปแล้วเพราะว่ามันงำต้นไม้นะ มันงำต้นไม้ผลต้นไม้ที่เฮาปลูกเพราะว่าต้นกฐินเทพานี่ผมบ่ได้ปลูกครับ บ่ได้ปลูกจักต้นแต่ว่าก็ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่เร็วอีหลีก็แม่นกฐินเทพานี่แหละพี่น้อง ผู้ใดอยากได้อยากใส่ไม้เร็วๆนี่ปลูกกฐินเทพาเลยครับใหญ่เร็วอีหลี ส่วนไม้ที่ผมเอาลงปลูกก็คือไม้ยางนากับไม้ พะยุง แต่ว่าอยู่สวนนี่ต้นพะยุงสีรู้สึกว่าสีใหญ่กว่าใหญ่เร็วกว่าต้นนั้น ต้นยางครับพี่น้องเบิ่งข่อยสิพาให้หมู่เจ้าเบิ่ง ข่อยสิพาหมู่เจ้าเบิ่งนี่คือต้นนั้น กฐินเออนี่คือต้นนั้น นี่อย่างหน้า แล้วนี่ต้นพะยุง ดู พะยุงสิใหญ่เร็วกว่าครับผม พะยุงสิสูงล่ะแต่อย่างหน้าเบิ่งดูซ้ำนี่หนึ่ง มือรุ่นมืออื่นมือหลังปีใหม่แล้วครับจะได้มาตัดแต่งกิ่งมันอยู่ บ่ทันได้ตัดแต่งกิ่งอยู่ <coughs> และก็สุดท้ายดีก็ขอขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่สละเวลาเข้ามาชมคลิปของทางสวนสลิลทิพย์มื้อนี้ เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม ว่าทางสวนเฮาสิมีหยังมาฝากนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม